ถ้าอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียด ความริษยา ความไม่ยุติธรรม ความคาดหวังที่ผิดหวังอยู่บ่อยครั้ง แล้วเราจะปกป้องหัวใจไม่ให้แหลกสลายได้อย่างไร บางคนเลือกใช้อำนาจตอบโต้ บางคนใช้ความเย็นชาปิดกั้น บางคนแสร้งยิ้มทั้งที่ข้างในพัง บางคนถอยจนสุดขอบโลก บางคนเลือกความรุนแรง บางคนยอมแพ้กับทุกอย่าง แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นิ่ง สงบอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีเมตตาแต่ไม่อ่อนปวกเปียก มีกรุณาแต่ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ มีมุทิตาแต่ไม่แทรกแซง มีอุเบกขาแต่ไม่เฉยชา พวกเขามีอาวุธอยู่ในมือ คือพรหมวิหารสี่ ใครๆก็เคยได้ยินคำนี้ บางคนคิดว่าเป็นคำสอนสำหรับคนที่อยากเป็นคนดีในฝัน หรือเป็นแค่แนวคิดสวยงามแบบโลกสวยฟีลกู๊ด แต่ในความเป็นจริง พรหมวิหารสี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนยอมแพ้โลก แต่ให้เรายืนอยู่ท่ามกลางพายุโดยไม่หวั่นไหว ลองนึกถึงต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งโล่ง ลมพายุพัดแรง ฝนซัดกระหน่ำ ใบไม้ปลิวว่อน แต่ลำต้นยังยืนได้ เพราะมีรากฝังลึกในดิน รากนั้นเปรียบเหมือนใจที่ฝึกด้วยพรหมวิหารสี่ ต่อให้เจอความไม่ยุติธรรม เจอคำพูดบั่นทอน เจอคนไม่เห็นค่า ใจก็ไม่สั่น เพราะรู้ว่าความเมตตาไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นพลังที่เปลี่ยนได้ แม้แต่คนที่กำลังโกรธให้เย็นลง โดยไม่ต้องออกแรง พรหมวิหารสี่จึงไม่ใช่แค่คุณธรรมของนักบุญ แต่เป็นหลักที่นักรบในโลกแห่งความเป็นจริง ใช้ฝึกใจให้แน่วแน่ มั่นคง และกล้าหาญโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง คนส่วนใหญ่มักคิดว่า ถ้าเราใจดีเราจะโดนเอาเปรียบ ถ้าเราเมตตาเราจะอ่อนแอ ถ้าเรายินดีกับคนอื่นมากเกินไป เดี๋ยวเขาจะเหลิง ถ้าเรานิ่งเฉยไม่ตัดสินอะไรเลย เดี๋ยวจะกลายเป็นคนไม่มีจุดยืน ทั้งหมดนี้เกิดจากความเข้าใจผิด ว่าพรหมวิหารสี่เป็นธรรมะของคนโลกสวย แต่ในความจริงแล้ว นี่คือธรรมะที่ออกแบบมาเพื่อใช้อยู่ร่วมกับโลก ไม่ใช่หนีจากโลก เป็นธรรมะที่ไม่ปฏิเสธความจริงของชีวิต แต่พาใจเราให้ยืนอย่างมั่นคงกลางความจริงที่ซับซ้อนนั้น เหมือนนักรบที่ยืนอยู่กลางสนามรบโดยไม่ยกอาวุธขึ้นสู้ แต่ใช้ใจที่นิ่งเพื่อเอาชนะพลังทำลายจากรอบด้าน และอาวุธชิ้นแรกของใจนิ่งคือ หนึ่ง เมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เคยไหมที่เราเจอใครบางคน แล้วใจมันแข็งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไม่ชอบเขาทำไม แค่รู้สึกว่าไม่อยากให้เขามีความสุขมากไปกว่านี้ ไม่อยากเห็นเขายิ้ม ไม่อยากเห็นเขาได้ดี เหมือนลึกๆแล้ว เราคิดว่าเขาไม่ควรได้อะไรดีๆไปจากโลกนี้ ความรู้สึกแบบนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องที่ต้องละอาย แต่เป็นสัญญาณว่า ใจเรายังไม่รู้จักเมตตาอย่างแท้จริง เพราะเมตตาไม่ได้เกิดจากการฝืนใจให้ชอบใครสักคน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องแสร้งดีกับทุกคน หรือพยายามยิ้มในวันที่เหนื่อยล้า เมตตาคือการไม่ปรารถนาให้ใครต้องทุกข์ แม้เขาจะไม่ใช่คนที่เรารัก แม้เขาจะไม่เคยทำดีกับเราเลย แม้เขาจะเคยทำให้เราเจ็บ แต่เราก็ยังไม่อยากให้เขาทุกข์ มันเป็นพลังบางอย่างที่นิ่ง ลึก และอ่อนโยนอย่างไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่ความอ่อนแอที่ยอมทุกอย่าง แต่เป็นความเข้มแข็งที่ไม่ตอบโต้ด้วยความเกลียด ลองนึกถึงแสงแดดยามเช้า แสงนั้นไม่เลือกว่าใครจะดีหรือร้าย มันส่องลงมาอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกผิว ไม่เลือกบ้าน ไม่เลือกหัวใจ ใครเปิดหน้าต่างก็ได้รับแสง ใครปิดไว้ก็ยังมีแสงสาดลอดเข้ามา เมตตาก็แบบนั้น มันไม่เลือกคน มันไม่เรียกร้อง มันไม่กดดัน มันแค่ปรารถนาให้ทุกดวงใจได้พบความสุข แต่ทำไมการมีเมตตาถึงกลายเป็นเรื่องยาก เพราะใจของเราถูกหล่อหลอมด้วยการแข่งขัน เราคุ้นเคยกับการเปรียบเทียบ การเอาชนะ การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เราเคยชินกับการต้องปกป้องตัวเองจากคำพูดร้ายๆ เราถูกสอนว่าอย่าอ่อนให้ใคร เพราะจะถูกเหยียบ เราเลยฝึกใจให้แข็งเข้าไว้ แต่ในความแข็งนั้นใจเรากลับอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว เมตตาจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเปิดออก เหมือนแสงที่ซ่อนอยู่ใต้เงา แค่เลิกบัง มันก็สว่างขึ้นมาเอง เคยสังเกตไหม เวลาที่เราได้ช่วยใคร โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ไม่ต้องมาก แค่ช่วยถือของให้คนแก่ข้ามถนน หรือยิ้มให้คนที่ดูอ่อนล้า ในใจเราจะรู้สึกเบาสบายแบบอธิบายไม่ถูก นั่นแหละคือเมตตา ไม่ใช่แค่ให้เขามีความสุข แต่ตัวเราก็มีความสุขไปด้วย ตรงกันข้ามเวลาที่เราเกลียดใคร เราจะไม่มีวันมีความสุขจริงๆ ต่อให้ชีวิตเราดีแค่ไหน ใจเราก็จะเหนื่อยตลอด เพราะใจเรายังผูกอยู่กับเงาของคนที่เราไม่ชอบ เขาอาจลืมเราไปแล้ว แต่ใจเรายังร้อนอยู่ทุกครั้งที่นึกถึงเขา เมตตาจึงไม่ใช่ของขวัญที่ให้ผู้อื่นเท่านั้น แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น เหมือนคนที่เคยถือถ่านไฟไว้แน่นแล้ว วันหนึ่งตัดสินใจปล่อย แค่ปล่อยใจก็ไม่พองอีกต่อไปแล้ว เมตตาไม่ใช่การเปลี่ยนคนอื่นให้ดีขึ้น แต่เป็นการฝึกใจเราให้ไม่กลายเป็นคนที่แย่ลง เพราะการกระทำของเขา ไม่มีใครเปลี่ยนทุกคนให้ดีได้หมด แต่เราสามารถฝึกตัวเองไม่ให้ใจเราขุ่นทุกครั้งที่อยู่ในโลกนี้ และนั่นคืออาวุธลับของนักรบผู้ใจนิ่ง การมีเมตตาจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการไม่ยอมให้ใจตัวเองตกเป็นเหยื่อของความเกลียด ไม่ต้องไปตัดสินว่าใครควรได้รับหรือไม่ แค่ใจเรามีความปรารถนาดีให้เขา โดยไม่แบกความชัง เราก็ชนะแล้ว เมตตาไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องทำให้ใครเห็น บางทีมันเป็นแค่ความเงียบในใจ ที่ยอมไม่โกรธใครอีกต่อไป เพราะรู้ว่าไม่ใช่เขาทุกข์เท่านั้นที่สำคัญ แต่ใจเราจะไม่ทุกข์อีกด้วย สอง กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ถ้ามีใครสักคนจมน้ำอยู่ตรงหน้าเรา เราไม่จำเป็นต้องรู้จักเขา ไม่ต้องสนิท ไม่ต้องมีบุญคุณ แค่รู้ว่าเขากำลังจะตาย หัวใจก็เต้นแรงขึ้น มือเท้าก็เริ่มขยับ เพราะมนุษย์มีบางอย่างอยู่ลึกมากในใจ ที่ทนเห็นใครทรมานไม่ได้ นั่นคือกรุณา แต่ในชีวิตประจำวัน ความทุกข์ของคนอื่นไม่ได้โผล่มาให้เห็นชัดแบบคนจมน้ำ มันมาในรูปแบบของคำพูดแผ่วเบา สายตาอ่อนแรง ท่าทีที่เปลี่ยนไป บางครั้งเขาก็ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ แต่ถ้าเรามีกรุณา เราจะรู้ว่าใจเขากำลังจะจมแม้เขายังยิ้มอยู่ก็ตาม กรุณาไม่ได้แปลว่าเราต้องช่วยทุกคนให้รอด ไม่ได้หมายความว่าเราต้องแบกโลกไว้คนเดียว แต่หมายความว่า เรารู้สึกไม่สบายใจที่จะเพิกเฉยต่อความทุกข์ของใครบางคน แม้จะช่วยเขาได้แค่เล็กน้อย แม้จะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งหมด แต่เราเลือกจะไม่ยืนดูเฉยๆ โดยไม่มีส่วนร่วมใดๆเลย บางคนเข้าใจผิดว่ากรุณาคือความสงสาร แต่ความสงสารคือมองจากที่สูง มองเขาเป็นคนอ่อนแอ กรุณาคือมองจากระดับเดียวกัน มองเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ที่เราก็เคยผ่านจุดนั้นมา ไม่ได้มองว่าเขาน่าสงสาร แต่มองว่าเขาไม่ควรต้องเจ็บมากขนาดนี้ กรุณาคือการเข้าใจในทุกข์ของคนอื่น และพร้อมจะทำเท่าที่เราทำได้ โดยไม่ต้องถูกเชิญ โดยไม่ต้องมีเหตุผล โดยไม่ต้องรอให้เขาทำดีตอบ กรุณาไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความกลัวว่าจะบาปถ้าไม่ช่วย แต่เกิดจากหัวใจที่ยังอ่อนโยนพอจะสั่นไหวเมื่อเห็นน้ำตาคนอื่น ต่อให้เราจะเข้มแข็งแค่ไหน กรุณาคือสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ ลองสังเกตดู ทุกครั้งที่เรายื่นมือให้ใครในวันที่เขาทุกข์ แม้ไม่ได้ช่วยมาก แม้เขาจะไม่ขอบคุณ แต่ใจเรากลับรู้สึกอิ่มแปลกๆ มันไม่ใช่ความภูมิใจ แต่เป็นความเบาสบายเหมือนจิตใจได้รับการชำระ เพราะเราได้ทำในสิ่งที่ใจแท้ๆของเราต้องการ กรุณาเหมือนสายฝนที่ตกบนดินแห้ง ไม่ต้องสวยงาม ไม่ต้องอบอุ่น ไม่ต้องโรแมนติก แค่พอมีน้ำ ความเหี่ยวเฉาก็เริ่มฟื้น แม้จะไม่ได้เปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นสวนในวันเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนตรงนั้นให้ไม่แห้งแล้งเหมือนเดิม แต่ใช่กรุณาไม่ง่ายเลย บางคนทำเราเจ็บไว้มาก บางคนพูดแรงจนเราต้องหลบหน้า บางคนเลือกเดินผิดซ้ำๆทั้งที่เราบอกแล้ว ในใจมันจะมีเสียงบอกว่าช่วยทำไม เดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิม หรือใครจะช่วยเราเวลาทุกข์บ้าง แต่กรุณาไม่ต้องรอให้ทุกอย่างยุติธรรม เพราะถ้าทุกอย่างยุติธรรม โลกคงไม่มีใครเจ็บ ความกรุณาไม่ได้รอให้ใครเป็นคนดีพอ ถึงจะคู่ควรกับความเมตตา แต่มันคือการปล่อยให้ใจเราไหลไปสู่คนที่กำลังจม ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร มันอาจเป็นคนที่เคยทำให้เราเจ็บ คนที่ไม่เคยใส่ใจเรา หรือแม้แต่คนที่เราเคยตัดใจไปแล้ว แต่ในวันที่เขาทุกข์เราไม่ซ้ำไม่เหยียบไม่เยาะเย้ย แค่นั้นก็เป็นกรุณาแล้ว เพราะกรุณาไม่ได้หมายถึงการลงไปช่วยเสมอไป บางทีมันหมายถึงแค่ไม่เหยียบซ้ำ บางทีมันแค่อยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย บางทีมันแค่ไม่ปิดตาใส่ความทุกข์ของใครบางคน ความกรุณาไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องให้โลกรู้ บางทีมันคือสิ่งเงียบๆที่เราทำในใจ เช่นให้อภัยเขาในวันที่เขายังไม่ขอโทษ ภาวนาเงียบๆให้เขาหลุดพ้นจากความเศร้า ส่งกำลังใจให้โดยไม่ต้องให้เขารู้ว่าเรายังคิดถึง เพราะบางทีความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การแก้ปัญหาให้ใคร แต่คือการไม่ซ้ำเติมเขาในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด และคนที่มีกรุณาในหัวใจ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะต้องแบกน้ำหนักของความเข้าใจ ความเห็นใจและความอดทน โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องอดกลั้นขนาดไหน เพื่อไม่ให้ใจตัวเองกลายเป็นคนเฉยชา สาม มุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางครั้งเราถึงยิ้มไม่สุดเวลาคนอื่นได้ดี แม้เขาจะเป็นเพื่อนที่เรารัก แม้เราจะไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ลึกๆในใจมันมีเสียงเบาๆพูดว่า ทำไมไม่ใช่เรา เขาทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โชคดีไปไหม เสียงนั้นไม่ใช่ความเกลียด ไม่ใช่ความอิจฉาเต็มรูปแบบ แต่มันคือความเศร้าเล็กๆ ว่าเราอยากได้แบบนั้นบ้าง นั่นแหละคือจุดที่มุทิตากำลังท้าทายใจเรา เพราะมุทิตาไม่ใช่แค่ดีใจกับคนอื่นแบบที่ปากพูด แต่มันหมายถึงยินดีจริงๆจากข้างใน โดยไม่มีเศษเสี้ยวของความน้อยใจ ความอิจฉา หรือการเปรียบเทียบหลงเหลืออยู่เลย ง่ายไหม ไม่ง่ายเลย แต่งดงามไหม งดงามที่สุด เพราะคนที่มีมุทิตาได้เต็มหัวใจ คือคนที่มีอิสรภาพจากความรู้สึกว่าต้องแข่งกับใคร คือคนที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วไม่รู้สึกด้อยลงเลยแม้แต่น้อย คือคนที่ไม่เอาความสุขของคนอื่นมาเทียบกับคุณค่าของตัวเอง มุทิตาไม่ใช่ธรรมะ โลกสวยที่บอกว่าเธอควรยินดีกับเขาสิ แต่มันคือดาบคมที่ตัดความริษยาอย่างเงียบๆ มันคือชุดเกราะของใจที่ไม่หวั่นไหวต่อความสำเร็จของใครเลย เพราะเรารู้ว่าความดีงามของใครคนหนึ่ง ไม่เคยลดคุณค่าของอีกคนหนึ่งลงเลย ลองนึกภาพแสงเทียนหลายเล่มในห้องมืด เมื่อเทียนเล่มหนึ่งถูกจุดขึ้น มันไม่ได้แย่งความสว่างจากใคร ตรงกันข้าม แสงจากมันช่วยให้เทียนเล่มอื่นๆมองเห็นง่ายขึ้นด้วยซ้ำ ความดี ความสำเร็จ ความโชคดีก็แบบนั้น ยิ่งคนรอบตัวเราสว่างมากเท่าไหร่ โลกก็ยิ่งน่าอยู่ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าใจยังผูกกับการเปรียบเทียบ เราเติบโตมาในโลกที่สอนว่าความเก่งคือการดีกว่าคนอื่น ความสำเร็จคือการแซงหน้า ความภูมิใจคือการได้เป็นที่หนึ่ง เราเลยเผลอวัดค่าของตัวเองจากการอยู่สูงกว่าใครบางคน ไม่รู้ตัวว่าเมื่อไหร่ เราเริ่มเอาความสุขของตัวเองไปผูกกับการเห็นคนอื่นได้กว่า แล้วเราจะมีมุทิตาได้ยังไง เริ่มง่ายๆด้วยการสังเกตใจตัวเอง เวลาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ รวยขึ้นสวยขึ้นหรือมีชีวิตดีขึ้น ลองฟังเสียงในใจว่าเรารู้สึกยังไง ถ้ามันเจ็บจี๊ดๆ แปลว่าใจเรากำลังเปรียบเทียบ ถ้ามันเฉยชา แปลว่าเราไม่เปิดรับ แต่ถ้ามันยิ้มเบาๆ พร้อมความเบาสบายในอก แปลว่าเรากำลังเข้าใกล้มุทิตาแล้ว การฝึกมุทิตาไม่ต้องยิ่งใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นชื่นชมคนที่ทำได้ดีโดยไม่ประชด ยินดีกับเพื่อนที่เลื่อนขั้นโดยไม่ย้อนถามตัวเองว่าแล้วเราล่ะ ส่งข้อความดีๆให้ใครสักคนในวันที่เขาประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่เขาเติมความสุขให้โลกนี้ โดยไม่รู้สึกว่าเราถูกลดค่าลง เพราะความสุขของโลกนี้ไม่ได้มีจำนวนจำกัด มันไม่ใช่เค้กก้อนเดียวที่ใครได้ไปแล้วเราจะเหลือน้อยลง แต่คือแสงแดดที่ยิ่งส่องมาก โลกก็ยิ่งอุ่น ถ้าเราอยากมีความสุขแบบไม่ผูกกับใคร อยากยิ้มในวันที่ใครก็ได้กำลังได้ดี อยากมีใจเบาโดยไม่ต้องรอให้ตัวเองถึงฝั่งก่อน มุทิตาคือคำตอบเดียว มันอาจไม่ใช่เส้นทางที่เร็วหรือง่าย แต่เป็นเส้นทางที่ทำให้เราได้เจออิสรภาพของใจอย่างแท้จริง เพราะคนที่มีมุทิตาเต็มหัวใจ ไม่ต้องแข่งกับใครอีกต่อไป และไม่มีใครแย่งความสุขจากเขาได้เลย สี่ อุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงด้วยรักหรือชัง ถ้าทุกอย่างในชีวิตเป็นไปตามใจเรา ถ้าคนดีได้ดี คนร้ายได้รับผลกรรมทันตา ถ้าความรักไม่ทำให้ใครต้องเจ็บ ถ้าความพยายามการันตีความสำเร็จเสมอ เราอาจไม่ต้องการอุเบกขาเลย แต่โลกความจริงมันไม่เป็นแบบนั้น คนขยันบางคนกลับล้มเหลว คนโกงบางคนกลับได้ดี คนที่เรารักมากที่สุดอาจเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจที่สุด บางครั้งเราทุ่มเทแทบตาย แต่ผลลัพธ์กลับไม่ยุติธรรมเลย แล้วเราจะอยู่กับโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอนได้ยังไง โดยไม่ให้ใจเราต้องทุกข์ไปตลอด นี่แหละคือเหตุผลที่ต้องมีอุเบกขา อุเบกขาไม่ใช่ความเฉยชา หลายคนเข้าใจผิดว่าอุเบกขาคือการไม่รู้สึกอะไร เหมือนหินก้อนหนึ่งที่วางอยู่เฉยๆไม่สะเทือนต่ออะไรเลย แต่จริงๆแล้ว อุเบกขาไม่ใช่ความชา อุเบกขาไม่ใช่ความเย็นชาหรือการละเลย อุเบกขาคือความนิ่งที่ตื่นรู้ คือการเห็นทุกอย่างตามจริง โดยไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ มันคือการวางใจให้มั่นคง แม้โลกจะไม่น่าพอใจ ลองนึกถึงทะเลในวันที่มีพายุ คลื่นซัดโหมกระหน่ำ ฟ้าแลบ ลมแรง แต่ใต้ท้องทะเลลึกลงไปยังคงเงียบสงบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนผิวน้ำ ข้างล่างยังนิ่งเสมอ ใจที่มีอุเบกขาก็เป็นแบบนั้น มันอาจรับรู้ทุกอย่าง แต่ไม่สั่นไหวตามทุกอย่าง อุเบกขาคือการปล่อยวางอย่างมีสติ คำว่าปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกสนใจทุกอย่าง ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่หมายถึงทำเต็มที่ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราทำดีที่สุดแล้ว ถ้าได้ผลดีก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ยอมรับ เพราะบางอย่างมันเกินกว่าที่เราควบคุมได้ เหมือนเราปลูกต้นไม้ เรารดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลมันทุกวัน แต่เราบังคับไม่ได้ว่ามันจะโตเร็วแค่ไหน เราบังคับไม่ได้ว่าอากาศจะเป็นใจไหม เราทำได้แค่ดูแลมันให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้มันเป็นไป อุเบกขาไม่ใช่การอยู่เฉยๆแบบไม่ทำอะไร แต่คือการลงมือทำเต็มที่ โดยไม่เอาผลลัพธ์มาเป็นภาระของใจ ใจที่ไม่หนัก คือใจที่ไม่เอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เราทุกข์หนัก ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คือการเอาทุกอย่างมาเป็นเรื่องของตัวเอง เราทำงานเต็มที่ แต่ถูกตำหนิก็เจ็บใจว่าฉันไม่ดีพอ เรารักใครสักคน แต่เขาเปลี่ยนไปก็เสียใจว่าฉันไม่มีค่า เราทำดีแต่คนอื่นกลับเข้าใจผิด ก็ทุกข์ว่าฉันต้องอธิบายให้ได้ แต่พอลองคิดให้ดี จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเราทั้งหมดจริงหรือ บางครั้งคนด่าเราไม่ได้แปลว่าเราผิด บางครั้งคนไม่เห็นค่าความรักของเรา ไม่ได้แปลว่าเรารักผิด บางครั้งความไม่ยุติธรรมที่เจออาจเป็นแค่ธรรมดาของโลก อุเบกขาคือการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุของมัน โดยไม่เอาทุกอย่างมาเป็นบาดแผลของใจ อุเบกขาไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยอมให้ใจพัง บางคนคิดว่า อุเบกขาคือการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้ว อุเบกขาคือจุดสูงสุดของความกล้า กล้าที่จะยอมรับว่าบางเรื่องมันเกินกำลังเรา บางคนเราช่วยได้แค่บางส่วน บางสิ่งต้องใช้เวลา บางเหตุการณ์ต้องให้มันเกิดขึ้นและผ่านไปเอง เหมือนเราเห็นเพื่อนสนิทกำลังเดินไปสู่ทางที่ผิด เราเตือนเขาแล้ว อธิบายเหตุผลแล้ว แต่เขายังเลือกแบบเดิม อุเบกขาคือการรู้ว่าเราไม่สามารถบังคับให้เขาเปลี่ยนได้ เราทำหน้าที่ของเรา แล้วที่เหลือปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา เหมือนเราปล่อยนกที่บาดเจ็บให้บินไป เราดูแลมันจนถึงจุดหนึ่ง แต่มันต้องบินต่อไปเอง อุเบกขาคือของขวัญที่ให้ตัวเอง ถ้าเราไม่รู้จักอุเบกขา เราจะทุกข์กับทุกเรื่องบนโลกนี้ เราจะเอาความรู้สึกของทุกคนมาเป็นภาระของใจ เราจะวิ่งไล่หาความยุติธรรมในโลกที่ไม่ยุติธรรม แต่เมื่อเรามีอุเบกขา เราจะใจเย็นขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เราจะรับรู้ทุกอย่างโดยไม่ทุกข์กับทุกอย่าง เราจะทำสิ่งที่ต้องทำแล้วปล่อยให้มันเป็นไป เพราะเราเข้าใจว่า ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมัน เราไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง และเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ใจที่เป็นกลางไม่ใช่ใจที่ไม่รู้สึกอะไร แต่คือใจที่รู้ทุกอย่าง แต่ไม่ทุกข์ไปกับมัน พรหมวิหารสี่ไม่ใช่ธรรมะของคนโลกสวย แต่มันคือหลักของคนที่อยากอยู่กับโลกอย่างมีอิสรภาพ เมตตาทำให้เราไม่แบกความเกลียดไว้ในใจ กรุณาทำให้เราไม่กลายเป็นคนเย็นชาต่อความทุกข์ของใคร มุทิตาทำให้เราหลุดจากวงจรการเปรียบเทียบ อุเบกขาทำให้เราไม่เป็นทุกข์กับทุกเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ คนที่มีพรหมวิหารสี่ จะอยู่กับโลกที่วุ่นวายได้อย่างมั่นคง จะเผชิญคนพาลได้โดยไม่ต้องแบกความเกลียด จะเห็นคนทุกข์โดยไม่ต้องแบกโลกไว้ จะเห็นคนได้ดีโดยไม่ต้องรู้สึกแพ้ จะเห็นทุกอย่างเปลี่ยนแปลง โดยไม่ต้องทุกข์ไปกับมัน นี่แหละคืออาวุธของคนใจนิ่ง ไม่ใช่แค่เพื่อเป็นคนดี แต่เพื่อเป็นคนที่มีความสุขได้จริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สาธุ